สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันในเสาร์ของมื้อวันที่13ค่ะเดือนกุมภาพันธ์นะคะปีพุทธศักราช2569นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดมีแนวทางมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากเมื่อวานได้พาพี่น้องไปส่องจอมปลวกนะคะพี่น้องคะไปส่องจอมปลวกของปู่พญานาคเพิ่นนะคะแอดก็เลยเว้ากับปู่ว่า แอดเห็น35กับ65นะพี่น้องคะแอดเห็น35กับ65ย่านแมน ย่านว่าบ่แมนตัวนี้นะคะหรือว่าตัวใดแอดก็เลยคุยกับปู่ว่าให้มาบอกนี่เด้อค่ะว่าซั่นพี่น้องคะมื้อนี้เมื่อคืนแอดก็ฝันนี่พี่น้องแต่ว่า ฝันบ่ได้เป็นตัวซั่นนี่ค่ะพี่น้องคะฝันบ่ได้เป็นตัวนะคะบ่คืองวดที่แอดไปวันที่2มกราคมแอดไปซ่องแบบนี้ละพี่น้องคะแอดไปซ่องแบบนี้นะคะบ่ได้จุดธูปจุดหยังนะคะไปซ่องแบบนี้แล้วก็มาไปบอกกับปู่นะคะให้ปู่มาบอกเป็นตัวเลขบ่ต้องมาให้มันเป็นปริศนางวดนั้นวันที่2มกราคมปู่เพิ่นมาบอก60นะคะพี่น้องคะปู่มาบอก60งวดนั้นออก06บนนะคะพี่น้องคะ ฮะละแต่ว่ามื้อคืนนี่บ่เป็นแบบนั้นพี่น้องแอดก็บอกกับปู่อยู่ว่าให้ปู่มาบอกเป็นตัวบ่ต้องมาบอกเป็นปริศนาแต่ว่ามื้อคืนนี่ได้เป็นความฝันเป็นปริศนาซั่นนี่พี่น้องแต่ว่าแอดก็ฝันว่าแอดได้ของคือตอนแรกนะคะแอดฝันแบบนี้นะคะพี่น้องคะ ฝันว่ามีผู้ชายมามัก ผู้ชายโอ้ผู้หล่อนะคะพี่น้องคะผู้หล่อ ผู้หน้าตาหล่อเลยล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นมามักเบิ่งด้วยนะคะพี่น้องคะ คือยืนเว้ากันอยู่สิยืนเว้ากันนี่เพิ่นอยู่นี่แอดอยู่นี่เนาะยืนเว้ากันแล้วเพิ่นก็นับเงินให้เบิ่งด้วยนะคะนับเงินให้เบิ่งด้วยนะคะ2,700 บาทในความฝันเพิ่นนับเงินให้เนี่ยเป็นแบงค์พัน2ใบเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็แบ่งเป็นแบงค์500กับแบงค์100ล่ะ แต่ว่าในความฝันนี่จำได้ว่ามันเป็นเงิน 2,700 บาทที่ผู้ชายเพิ่นมานับให้นะคะเพิ่นมามักเบิ่งแล้วรวยนะค่ะพี่น้องคะมามักเบิ่งแล้วรวยนะคะแล้วต่อมาบัดนี้พี่น้องแอดก็เลยฝัน เป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละ แอดฝันว่าแอดมีสร้อยทองนี่สองได้สร้อยทองนี่2เส้นเส้นหนึ่งเป็นเส้นใหญ่ๆนะคะเส้นใหญ่ๆแบบหมอลำเพิ่นใส่นั่นพี่น้องคะเป็นทองนะคะพี่น้องคะเป็นทองเส้นใหญ่ๆบัดนี้เส้นที่2นี่ก็เป็นทองกันเป็นรูปโซ่นะคะพี่น้องคะแอดก็ใส่ทั้งสองเส้นแล้วก็ใส่ตุ้มหูพร้อมตุ้มหูทองเป็นแบบติดหูนะคะพี่น้องคะ เป็นแบบติดหูนะคะตุ้มหูทองนะคะพี่น้องคะนั่นแหละแอดก็ฝันประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ฝันว่าได้ของจังซี่นะพี่น้องคะฝันว่าได้ใส่สร้อย2เส้นเนาะแล้วก็ตุ้มหูทองนะคะสร้อยกับสร้อยทองทั้ง2เส้นแล้วก็ใส่ตุ้มหูทองแล้วก็ฝันว่ามีผู้ชายมามักเขามานับเงินให้ 2,700 บาทซั่นดิพี่น้องฝันจังซี่แล้วบ่ได้เป็นตัวเลขเลยเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยนะคะพี่น้องคะแอดก็บ่รู้ว่าสิแปลจังใดเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เลยสิมาสรุปให้พี่น้องฟังนะคะว่าแนวทางของเบิ่งแล้วรวยตั้งแต่ตองวดจนฮอดมื้อนี้มีตัวใดแน่เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันบ่ได้เป็นโตซั่นดิพี่น้องแอดก็อยากให้พี่น้องถืออยู่ งวดที่ผ่านมาแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเข้า84เนาะพี่น้องเนาะ8448งวดนั้นแอด งวดที่ผ่านมานี่แอดฝันว่าแอดไปซ่อนปลา สอนปลาได้เต็มเลยค่ะพี่น้องคะเต็มกระสอบไปกับผู้หญิงแอดก็เลยตีเป็น184เพราะว่า ในหมองเทียบไปสอนเนี่ยเป็นหน้ากำลังเขากำลังสิออกห่วงนะคะตั้งงามนะคะในหน้านั้นมีเขาแอดก็เลยไปสอนเอาปลาแอดก็เลยตีเป็น184มันก็เลยออก48นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ <laughs> ให้พี่น้องแปลซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไอ้แสงพี่น้องได้ เบิ่งแนวทางของเบิ่งแล้วรวยสำหรับงวดนี้นะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้องคะอันนี้คือ ความฝันแรกต่องวดของเบิ่งแล้วรวยนะคะแอดฝันขึ้นมือวันที่1เนาะแอดปล่อยคลิปนี้วันที่2กุมภาพันธ์นะคะพี่น้องคะแนวทางที่เบิ่งรวยฝันน่ะ ฝันเห็นตัวเลขก็คือ35กับ39นะคะแอดกันไว้36นะคะตัวที่ฝันได้คือ35กับ39อันนี้เป็นคลิปแรก เช้ามือวันที่2กุมภาพันธ์นะคะพี่น้องคะ บัดนี้ค่ะเป็นคลิปที่2ค่ะพี่น้องคะคลิปที่2นะคะคลิปนี้แอดฝันว่าแอดยางน้ำก้น พระธุดงค์นะคะพี่น้องคะแอดย่างไปเนาะกับพ่อแอดนี่แหละพี่น้องแล้วก็มีพระธุดงค์เพิ่นย่างนำหน้าไปแอดย่างนำหลังเพิ่นนะคะแต่ว่าบ่เห็นหน้าเพิ่นเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นผู้ใดนะคะรู้แต่ว่าเป็นพระธุดงค์ในความฝันเนี่ย รู้แต่ว่าเป็นพระธุดงค์แอดย่างนำก้นเพิ่นไปเพิ่นก็เลยบอกขึ้นว่าซื้อเอาพากันซื้อเอานี่เด้อว่าซั่นพากันซื้อเอาแน่งวดที่ผ่านมาเขาเจ้าได้ผู้ละ 60,000 429เพิ่นเลย พระธุดงค์เพิ่นก็เลยว่าสิพากันซื้อเอาแน่งวดที่ผ่านมาเขาเจ้าได้ผู้ละ 60,000 429นะคะพี่น้องคะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง แอดก็เลยเขียนเอาตามที่แอดฝันได้นะ429แล้วก็60เนาะพี่น้องคะนั่นก็เป็นตัวกันนะคะบัดนี้ชุดนี้เป็นความฝันที่3เป็นความฝันที่3ฝันแบบใดจำบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ จำได้แต่ตัวเลขคือ972กับ58นะคะ972กับ58บัดนี้นะคะ บัดนี้ชุดนี้แอดไปซ่องจอมปลวกเมื่อวานนี้แอดเห็น35กับ65 35กับ65แต่ว่า FC ท่านอื่นเพิ่นก็เห็นคนละโตเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเห็นเป็นใดแต่ว่าแอดเห็นเป็น35กับ65บัดนี้270นี้มาจากไส270ก็คือแอดเขียนผู้ชายเพิ่นนับเงินให้แอด 2,700 บาทนะพี่น้องคะ2,700 บาทแอดก็เลยเขียน270จ้ะนี่พี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจังใดเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้นะคะ อาจสิหลายคู่แน่เอาแต่ตัวที่แอด ตัวฝันได้นะคะตัวฝันได้คือ35 39 429แล้วก็60ตัวกันก็คือตัวที่แอดกันไว้กับหัวลง6เป็น9จังซี่นะคะพี่น้องคะ บัดนี้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะให้พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่าถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมพี่น้องแอดก็บ่รู้ว่ามันสิมาบ่หรือว่ามันสิจังใดเนาะแอดฝันได้จังซี่ก็เลยนำมาเว้าสู่กันฟังจังซี่แม่ค่ะพี่น้องคะ นำมาเว้าสู่กันฟังจังซี่นะคะพี่น้องคะเอาขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะเด้อสำหรับการรับชมรับฟังค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่ ท่านได้กดติดตามนะคะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะอาจสิฝันหลายตัวเนี่ยเป็นจังได๋บุพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่คือตะเกาตะกอนนี่แอด ตอนอายุ30นี่แอดฝันตัวเดียวเลยพี่น้อง <laughs> ตอนช่วงอายุ30นี่คลอดลูกใหม่นี่พี่น้องคะ ฝันได้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวแต่ว่าบ่ได้ซื้อจักเทื่อคือสมัยก่อนแอดเล่นบ่เป็นเด้อพี่น้องแอดบ่เคยซื้อจักเทื่อนะคะพี่น้องคะบ่เคยซื้อลอตเตอรี่บ่เคยซื้อแบบนี้จักเทื่อนะคะพี่น้องคะ แอดก็บ่ซื้อคือแต่ว่าแตะก่อนนี่สมัยก่อนนี่แอดอายุ30กว่าๆนี่นับตั้งแต่คลอดลูกมานี่คือว่าฝันโดนๆสิฝันเทื่อแต่ว่าฝันยามใดเนี่ยออกโลดแอดฝันตัวเดียวเลยเด้พี่น้องคะฝันตัวเดียวแล้วก็บ่มีการหกเป็นเก้าเลยพี่น้องคะเพราะมีการหกเป็นเก้าคือฝันตัวใดออกตัวนั้นเลยตอนช่วงอายุ30เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกอายุ50แล้วฝันหลายเนาะพี่น้องมันเป็นยังไงก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้องคะแต่ก่อนนี่ ฝันได้เม็ดเดียวเม็ดเดียวแต่ว่าบ่มีเงินซื้อเด้อพี่น้อง ตอนนั้นเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะพี่น้องคะบ่มีเงินซื้อก็เลยบ่ได้ซื้อพอออกมานี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องคะ ออกมานี่เป๊ะตัวที่เฮาฝันเลยแล้วก็ไปเว้า ทุกคนบางคนก็บ่เชื่อจังซี่นะคะพี่น้องคะแต่ว่าช่วงนี้เป็นจังได๋ <laughs> คือฝันได้หลายตัวแท้สินี่พี่น้องคะทุกเทื่อนี่ตอนอายุ30คือจังเบิ่งแล้วบอกเนี่ยฝัน งวดละเทื่อแล้วก็งวดละคู่เท่านั้นแล้วก็เป๊ะมากอะนะพี่น้องคะ เนาะมันก็เปลี่ยนไปพี่น้องอายุหลายอาจสิแบบ ความคิดความฟุ้งซ่านอีหยังมันอาจสิหลายก็เลยได้ฝันได้หลายจังซี่นะพี่น้องคะที่จริงแอดบ่ได้ ตอนนอนนี่แอดบ่ ได้คิดเกี่ยวกับตัวเลขอีหยังเลยเด้พี่น้องนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ว่ามันได้หลายตัวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็จังค่อยนำไป จัดนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องมื้อนี้ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยที่เบิ่งแล้วรวยนำมาฝากนะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องไว้เท่าสุขุสุขคนไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี